สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ ก็กลับมาพบกับกี้กันนะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนานนะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ก็ที่ผ่านมานะคะ มีพี่ๆน้องๆนะคะ หลายท่านนะคะไปพิมพ์หากี้ที่เพจนะคะ แบบว่าพี่กี้คะอย่ามัวแต่ขายของนะคะเอ่อมาทำคลิปวิดีโอบ้างนะคะ รอชมอยู่นะคะ รอติดตามอยู่นะคะ ก็หลายท่านมากๆนะคะ กี้ก็ขอขอบคุณมาณตรงนี้เลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ กี้ก็มัวแต่ขายของจริงๆนะคะ อยู่แต่กับการเอ่อขายของดูแลลูกค้านะคะ คือแบบค่อนข้างที่จะเป็นงานหนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากี้พยายามที่จะตอบลูกค้าทุกคน ตอบพี่ๆน้องๆทุกคนเองนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการเอ่อตอบคำถามแบบมีสาระนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่แบบว่าโดนถามมาเอ่อบ่อยบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็กี้ก็เลยอยากจะให้วิดีโอนี้นะคะ เป็นสาระได้ตอบคำถามนะคะ ที่เพื่อนๆสงสัยอยู่นะคะ แล้วเพื่อนๆมาดูกันในวิดีโอนี้ค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะที่แบบว่ามีความกังวลนะคะ เรื่องเกี่ยวกับว่าไม่กล้าใช้ครีมนะคะ อยากใช้เข็มอย่างเดียวนะคะ ก็กี้จะบอกเลยแล้วกันนะคะ ก็หลายๆคนนะคะเป็นหน้าแบบว่าแพ้ง่ายทิปนะคะ ก็จริงๆแล้วผิวหน้าไม่เป็นอะไร แต่ก็แบบคิดวิตกกังวลไปเอง เพราะว่าเคยเออมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าแพ้ง่ายอยู่แล้ว เคยมีเคยติดสารสเตียรอยด์มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้เพื่อนๆแบบกังวลไม่กล้าใช้อะไรนะคะ ก็เอ่อมาตรวจผิวกันก่อนนะคะเดี๋ยวกี้จะบอกให้ว่าทิปหรือไม่ทิปนะคะ มีทางตรวจอยู่เนาะ ส่วนคนบอกว่าใช้เข็มอย่างเดียวนะคะ บอกเลยว่าการใช้เข็มอย่างเดียวโดยไม่ทาครีมนะคะ เพราะว่าชุดรักษาหลุมสิวของกี้ค่ะ เขาทำงานร่วมกันนะคะ การใช้เข็มอย่างเดียวแล้วไม่ทาครีมนะ มันก็เหมือนกับกันว่าเราอะไปพรวนดิน แล้วก็ไม่รดน้ำไม่ใส่ปุ๋ย ดอกไม้มันก็จะไม่งอกงามนึกออกปะเห็นภาพมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ การใช้เข็มอย่างเดียวค่ะ มันไม่ได้ผลนะคะ นอกจากไม่ได้ผลแล้วนะคะ ยังทำให้หน้าแข็งกระด้างผิวนะคะ แข็งกระด้างแบบหน้าแห้ง แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าการลงเข็มมันเป็นแผล ดังนั้นเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เกิดการอักเสบโดยเปล่าประโยชน์นะคะ เสี่ยงแล้วก็อันตรายมากๆนะคะ ในเคสที่แบบว่าอยากได้แบบว่าเข็มอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กี้ก็ต้องคุยกันนานมากนะคะ บางเคสกี้ก็รับไว้ บางเคสกี้ก็ไม่รับไว้นะคะ เพราะว่ากี้นึกถึงความปลอดภัยของคนใช้เป็นหลัก แต่ว่าคนใช้ไม่นึกถึงความปลอดภัยของตัวเอง กี้ก็ไม่ได้รับเคสพวกนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ การรักษาหลุมสิวนะคะ ไม่สามารถใช้เข็มเปล่าๆได้ เหมือนเราแบบหมอคะ เออทำนมหน่อยค่ะ ไม่ต้องทาครีม ไม่ต้องไม่ต้องเย็บนะคะ ยัดมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปรักษาเอง มันก็ไม่ได้ นึกออกปะคะ ทำจมูกมาเลยค่ะ ยัดมาเลยค่ะ แต่ว่าปล่อยแผลช่างมันอะไรเงี้ย ไม่ต้องทาครีม ไม่ต้องกินยาค่ะหมอ ไม่ต้องเย็บเลยค่ะหมอ ถูกปะ มันก็ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นนะคะ ทำไมต้องมีสตินะคะ การทำทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งการพักหน้า แล้วก็การดูแลหลังจากนั้นด้วยนะคะ มันก็จะมีครีมเฉพาะเนาะ เพราะว่าการรักษาหลุมสิวค่ะ มันต้องมีการทำงานร่วมกันทั้งเข็มนะคะ ช่วยการตัดผังผืดเนาะ เข็มตัดผังผืด วิตามินที่อยู่ในชุดนะคะ ก็จะช่วยไปส่งเสริมในการผลิตคอลลาเจนเอลาสตินใต้ผิวหนังของเรานะคะ ดีแบบว่าเหมือนเราแบบเป็นแผลอะเราก็ต้องทายา ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำงานร่วมกัน คือแบบจะใช้แบบ เข็มเปล่าๆแล้วแบบไม่ทาอะไรเลยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ผลก็เลยไม่แนะนำนะคะ ส่วนต่อมานะคะแบบโอ้โหอันนี้ก็แบบมีน้องๆแบบที่แบบพยายามแบบรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาถามกี้อะไรเงี้ยค่ะแบบ เออลองผิดลองถูกนะแบบว่าเอออยากได้เข็มอย่างเดียวแต่ว่าหนูอยากจะเอาไปใช้กับ Estée Lauder ไปใช้กับเอ่อ Clarins Double Serum อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เราต้องเข้าใจก่อนตรงจุดจุดนี้ว่า ตัวครีมอะค่ะที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยแบบว่าเออที่ครีมที่มีขายตามท้องตลาดอะค่ะเขาเป็นครีมที่ผลิตออกมาสำหรับการทาบนผิวปกตินะคะการทาบนผิวปกติคือผิวที่ไม่มีแผลผิวที่ไม่แพ้ง่ายเข้าใจปะเขาก็มีข้อมูลแบบฉลากบอกอยู่ว่าเออไม่ควรนู่นนี่นั่นไม่ควรทาบนแผลหรือแบบว่าใช้แล้วมีอาการแพ้ควรพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยพวกเอ่อที่เอาเข็มลงเข็มแล้วก็ทาแบบ เอ่อ Estée ทา Guerlain อะไรเงี้ยคือมันมันไม่ใช่นะคะ Estée Lauder อะไรเงี้ยค่ะกี้ใช้มาสาม สามปีได้แล้วนะคะก็มันไม่ใช่มันไม่ใช่เซรั่มที่จะมาทาเกี่ยวกับหลุมสิวเลยมันไม่ใช่นะคะไม่สามารถทาบนแผลได้นะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีน้ำหอมก็ตามแต่ว่าเซรั่มเนี่ยค่ะหรือครีมทั่วไปตามท้องตลาดนะคะที่เขามีขายอะค่ะมันเป็นครีมที่ทาสำหรับผิวปกติเท่านั้นไม่ได้ทาบนแผลเข้าใจไหมคะครีมผิวปกติกับครีมบนแผลมันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะดังนั้นเนี่ยไม่สามารถทาอะไรมั่วๆได้ถ้าเกิดว่าแผลเราแพ้ เกิดการแพ้ขึ้นมาเนี่ยคือคือมันก็คือไม่คุ้มกันนะคะดังนั้นเนี่ย ถือว่าเป็นการใช้ครีมอย่างผิดจุดประสงค์นะคะดังนั้นไม่สามารถใช้เข็มกับเซรั่มหรือครีมทั่วไปที่ไม่ได้ผลิตมาเพื่อการรักษาหลุมสิวได้ค่ะ กี้หวังว่านะคะวิดีโอนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะแต่ว่ามีสาระนะคะให้เพื่อนๆนะคะที่สนใจรักษาหลุมสิวนะคะได้คิดแล้วก็ตระหนักนะคะว่ามันควรจะเป็นอย่างไงแล้วก็ควรจะมีเหตุมีผลในการรักษาหลุมสิวนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเอาอะไรมาทิ่มหน้าก็ได้ถ้าเกิดว่าเอาอะไรมาทิ่มหน้าก็ได้เราเอาเข็มเย็บผ้ามาทิ่มหน้าก็ได้นะคะดังนั้นมันไม่ใช่นะคะกรุณาทำอะไรอย่างปลอดภัยเพราะว่าเรามีใบหน้าเดียวนะคะเรามีใบหน้าเดียวเราจะมา เอ่อเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายกับใบหน้านะคะเพราะซ่อมมาไม่คุ้มนะคะกี้เจอมาเยอะมากๆกับเคสพวกนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะคะหรือว่าคอมเมนต์มาถามกี้ได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบาย